สวัสดีค่ะ เซลล์พี่กัญญ์เองค่ะ กับร้านดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยนะคะ วันนี้เซลล์พี่กัญญ์ก็ยังมาแนะนำในกลุ่มของ New Holland นะคะ New Holland เข้ามาใหม่ 3 คันเมื่อวานนี้นะคะ เข้ามาใหม่ 3 คันเมื่อวานนี้เป็น TT 3.50 Plus นะคะ TT 3.50 Plus นะคะ สวยๆ มีแต่คันสวยๆเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ ราคา 550,000 บาทนะคะ 500 ชั่วโมงนะคะ 500 ชั่วโมงงานนะคะ 550,000 บาทนะคะ คันนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ด้านหน้าผานหลัง สวยๆกันเลยทีเดียวนะคะ หันกลับมาดูในกับคันนี้นะคะ คันนี้ก็ TT 3.50 plus เหมือนกันนะคะ คันนี้ 700 ชั่วโมงงานนะคะ ราคาอยู่ที่ 540,000 บาทนะคะ 540,000 บาทนะคะ สวยๆ พร้อมเบสด้วยนะคะ คันนี้นะคะ อุปกรณ์ด้านหน้าผาหลังเหมือนกันนะคะ อีกคันหนึ่งสวยๆเลยนะคะ 3.50 plus เหมือนกันนะคะ คันนี้ 800 ชั่วโมงงานนะคะ ราคาอยู่ที่ 540,000 บาทเช่นกันนะคะ ลูกค้าสวยๆสำหรับคนที่ชอบ New Holland นะคะ รถทางร้านเราก็มี อีกหลายรุ่นนะคะ ไม่ได้มีแค่ TT 3.50 plus นะคะ TT 2.5 2.40 3.40 เราก็มีนะคะ ลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาได้ที่ 0872244023 0813201227 นะคะ 0815059796 นะคะ รถที่ร้านเราไม่ได้มีแค่กลุ่มของ New Holland นะคะ ในส่วนของ Yanmar Kubota เราก็มีนะคะ ทั้งสดและผ่อนนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ